รักเจ้าพาเข้ามา ก็ช่วยตักเตือนเขาที ให้เขาเป็นคนสา
โอ้ยทำไมอ้วดวงซวยอย่างนี้นะ
ยังดีนะที่แค่ขาแพลงไม่เป็นแผลเหวอะหวะ ไม่งั้นต้องรักษากันยาวเลย
โอ้ย พรุ่งนี้อ้วจะต้องเป็นนางเอกขาเป๋หรือเปล่าก็ไม่รู้อะเฮีย
อัวว่า ก็แหวกแนวดีออก นางเอกขาเป๋หาดูที่ไหนไม่ได้ง่ายๆนะ อัวล้อเล่นนะหนัน มา เดี๋ยวอัวทายาให้
โอ้ยเฮียไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวอ้วทำเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัวทำให้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ อัวขอโทษ ตรงนี้นะ
เฮีย
เบาๆเบาๆ
เจ็บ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 เฮียเจ็บเจ็บ
อัวขอโทษ เจ็บไหม
อุ้ยเฮียเบาๆ
ขอโทษ
คุณปานันครับ คือ ผมเห็นประตูบ้านเปิดอยู่นะครับ เอ๊ะนี่คุณปานันเป็นอะไรเหรอครับ
ขาแพลงอะค่ะ ต้องขอโทษคุณอดิเทพด้วยนะคะ ที่วันนี้ฉันคงไปกับคุณอดิเทพไม่ได้ คุณอุตส่าห์เปิดการแสดงเรื่องใหม่ทั้งทีหนันก็ดันมาเจ็บซะอีก
ไม่เป็นไรหรอกครับ การแสดงยังมีอีกทั้งหลายวันนะครับไว้คุณปานันหายเมื่อไหร่ค่อยไปก็ได้ครับ ดอกไม้ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่ปวดมากไหมครับ
ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ
อ่ะนี่ ไปซื้อยาแก้ปวดให้คุณปานันเขาหน่อย เผื่อดึกๆจะปวดขึ้นมา ไปสิ ยืนจ้องหน้าอยู่ทำไม
คุณอดิเทพคะ เฮียหลงเขามีศักดิ์เป็นพี่ชายหนันนะคะ
ก็แค่ลูกเลี้ยงนะครับ บ้านก็ไม่ได้อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ต้องไปอาศัยโรงงิ้วอยู่ ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับลูกจ้างนะครับ
ไม่รู้
คุณปานันครับ
ว่าผิดอะไร
คนแบบนี้ ยิ่งเราดีด้วย
ไม่เข้าใจ
จะยิ่งได้ใจนะครับ
ทำไมไม่รัก หวังไว้เพียงสักวันเขาคงจะได้รู้จักว่าความรักสวยงามแค่ไหน กอดดอกไม้ร่วงไป กลีบสุดท้ายร่วงโรย